วันนี้มาเอาใจคนที่เป็นแฟนของการกิน Fish and Chip หรืออาหารฝรั่งนะคะ อันนี้จะเป็นร้านที่อยู่หัวหินนะคะ แล้วเป็นร้านหนึ่งที่เพาค่อนข้างจะชอบมากๆเลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าในตัวเมนูอะค่ะ มีอะไรบ้าง ร้านอาหาร Siam Viking นะคะ จะเป็นสไตล์ของไทย Norwegian นะคะ ก็คือมี influence ของทั้งสอง culture นะคะ วันนี้ที่พาวตัดสินใจสั่งนะคะ ก็จะเป็น signature ของเขาซึ่งเป็น Fish and Chip นะคะ แล้วก็มี duck ด้วยนะคะ ก็คือเป็ดนั่นเอง ของตัว Fish and Chip พาวต้องบอกก่อนเลยนะว่าพาวยอมรับว่าครั้งแรกที่พาวเห็นในรูปภาพอะค่ะ พาวคิดว่าน่าจะไม่ผ่านนะคะ เพราะว่ามันดูหนา แล้วส่วนตัวพาวเคยลองหลาย ๆ ที่แล้วนะคะ หลาย ๆ จังหวัดหลาย ๆ จุดในกรุงเทพหรืออะไรเงี้ย ร้านที่เป็น Fish and Chip อะค่ะ แล้วสิ่งที่จะเจอก็คือส่วนใหญ่ก็คือกระด้านหรือว่าซอสไม่ค่อยชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของที่เนี่ยคือมันถูกต้องตรงที่ว่าข้างนอกอะค่ะ กรอบแล้วข้างในนุ่มไม่กระด้านเลยนะคะ แถมน้ำจิ้มซอสอะค่ะ tartar sauce อร่อยมากค่ะนะคะ ต้องบอกว่าส่วนตัวพาวคิดว่านะคะ ถ้าความคิดเห็นคอมเมนต์นะคะพาวจะบอกว่ารสชาติดีกว่าหน้าตาเยอะเลยค่ะ ส่วนตัวเป็ดเป็นเมนูที่พาวชอบอยู่แล้ว เพราะรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อที่ lean นะคะ ก็คือเมนูนี้ก็จะไม่ค่อยอ้วน ก็จะเป็นเป็ดแล้วก็มันนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่เป็นสาย healthy หรืออะไรพอจะแนะนำเมนูนี้เลย สำหรับคนที่ชอบกิน Fish and Chip พาวการันตีเลยว่าไม่น่าจะผิดหวังนะคะร้านนี้ แล้วก็เขามีน้ำจิ้มหลากหลายให้จิ้มนะ French fry เขาก็อร่อย คืออย่างเดียวถ้าจะให้ติของร้านนี้ไม่ได้เกี่ยวกับอาหารเลยนะคะ แต่เกี่ยวกับ ตอนกลางวันร้านรู้สึกร้อนไปนิดหนึ่งนะคะ แต่นอกจากเรื่องนี้ไม่รู้จะ complain อะไร เพราะว่า service ก็ดีอาหารก็อร่อยมากค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะต้องเตือนก็คือสำหรับคนที่มีเวลาจำกัดอะค่ะ อาจจะไม่แนะนำร้านนี้ เพราะว่าทั้งปลาทั้งเป็ดหรือเมนูต่างๆของเขาเนื่องจากมันอาจจะเป็นซีฟู้ดเนาะ มันใช้เวลาในการ cooking อะค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้มีเวลาหน่อยค่ะ แบบถ้าสมมติว่ารีบอาจจะไม่ใช่ร้านนี้ เรามาฟังเสียงความกรอบกันดีกว่า ร้านนี้จะอยู่ใกล้ๆชิคาด้านะคะ ที่หัวหินนะคะ หรือว่าใกล้ๆโรงแรมไฮแอทหัวหินนะคะ Hyatt Regency เพื่อนๆ คนไหนที่เคยไปกินที่นี่นะคะแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกอีกกันอีกทีนะคะ ยังไงทางเพาเองอะชอบร้านนี้เคยไปกินแค่ครั้งเดียวนะ แต่ว่ากำลังหาเวลาที่จะไปกินอีกรอบหนึ่งค่ะ เผาให้ สิบ ออกจาก สิบ เลยนะคะสำหรับรสชาติของร้านอาหาร สำหรับใครที่กำลัง plan ทริปไปหัวหินหรือว่าอยู่หัวหินอยู่แล้วนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าร้านเปิดเที่ยงถึงสามทุ่มนะคะ มาดูความฟินของหน้าเผาตอนกินอันนี้ เผาแบบดีใจมากที่ finally เจอร้าน Fish and Chip ที่ถูกปากถูกใจนะคะ เพราะว่าหายากมากนะคะ เพื่อนๆมีร้านไหนที่คิดว่าต้องไปลองหรือ must try ที่อร่อยเหมือนกันนะคะ ลองคอมเมนต์มาบอกนะ เผาชอบกิน Fish and Chip มาก แต่ว่าหาที่ถูกใจยากมากจริงๆ หวังว่าเพื่อนๆชอบรีวิวของเผานะคะสำหรับร้านอาหาร Siam Viking ค่ะ ไว้เดี๋ยวเผาจะพาไปเที่ยวร้านไหนอีกนะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อมาเลยนะคะ เจอกันเอฟหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย
Love you.